ในระหว่างวันที่ หก ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองดอกคำใต้ จัดเวทีประชาคม ทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายเกรียงไกร สะเภาคำ นายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาล นำพนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ จัดเวทีประชาคมในครั้งนี้ ซึ่งชุมชนที่ได้ทำการประชาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้แก่ ชุมชนบ้านร่องจั่ว หมู่ที่ หนึ่ง ชุมชนบ้านสานไซงาม หมู่ที่ สี่ ชุมชนบ้านสว่างไซงาม หมู่ที่ เจ็ด ชุมชนบ้านสว่างอารมณ์ หมู่ที่ ห้า ชุมชนบ้านดอนศรีชุม หมู่ที่ แปด และชุมชนบ้านศรีชุม หมู่ที่ สาม ชุมชนที่ยังไม่ได้ทำการประชาคม คงเหลือ จำนวน ยี่สิบ ชุมชน ซึ่งทางเทศบาลเมืองดอกคำใต้ จะจัดเวทีประชาคม เพื่อทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่นต่อไป จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้